วิธีการทำอย่างนี้ครับ ตรงนี้มี H บวกเท่าไหร่ มีโมล H บวกเท่าไหร่
หนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง
ไม่ใช่หนูต้องแปลงตรงนี้มาก่อน ตรงนี้จะได้ H บวกเท่าไหร่ครับ
หนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง
หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองโมลาร์ถูกไหม มันแปลว่า มีเท่านี้ใน หนึ่งพัน ถ้าหนึ่งร้อยล่ะ มีเท่านี้ใน หนึ่งพัน ถ้ามีหนึ่งร้อยล่ะ จะเป็นเท่าไหร่ จึ๊ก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 หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามโมล H
เออว่ะ
โอเคไหมครับ ต่อไป ดูตัวนี้ครับ หนูเติมไปกี่โมลล่ะครับ หนูก็มาคิดครับ เป็นกี่โมล H H บวกเท่าไหร่ลูก สาเอ้ย เฮ้ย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 
หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม
หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามโมลาร์เนี่ยใน
หนึ่งสิบกำลังลบสาม
หนึ่งพัน หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามใน หนึ่งพัน ถ้าหยิบมาร้อยล่ะ
หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่
โอเค จะได้เป็น หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่โมล H สรุปว่ารวมแล้วมี H บวกเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นรวมโมล H บวกเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เอามารวมกันนะครับ เอามารวมกันนะครับ ตัวนี้ดูเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ดูเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะได้เป็นอะไรวะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง โอเคไหมครับ หน่วยยังคงเป็นโมลอยู่ หน่วยยังคงเป็นโมลอยู่ แล้วทำเป็นโมลาร์ แล้วทำเป็นโมลาร์ ก็คือเป็นโมลต่ออะไร
บีเอ็มกำลังสาม
โมลต่อลิตร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หารด้วย ตอนนี้ปริมาตรสุดท้ายเป็นเท่าไหร่แล้วหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยก็ ศูนย์จุดสองลิตร
ศูนย์จุดสอง
คิดเลขตัวนี้มาให้ครูก่อน จะเท่าไหร่
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าห้า
ฮะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าห้า
ดูเป็น ห้าจุดห้า คูณสิบกำลัง
สาม
ลบสาม ถูกไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเสร็จแล้วลูก ห้าจุดห้า คูณสิบกำลังลบสาม อยากหา pH ก็ได้เลย pH ก็จะได้เป็น สามลบล็อกห้าจุดห้า
ลบล็อกห้าจุดห้า
ล็อก ห้าจุดห้า เท่าไหร่ครับ ล็อก ห้าจุดห้า เท่าไหร่ ล็อก ห้าจุดห้า เท่าไหร่
ศูนย์จุดเจ็ดสี่
ศูนย์จุดเจ็ดสี่สาม ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เหลือเท่าไหร่ครับ
สองจุดสองหก
สองจุดสองหก
สองจุด
สองหก
สองหก
เก่งมากครับ ข้อนี้ตอบเนี่ยครับ pH เท่ากับ สองจุดสองหก เสร็จแล้วนะครับ
ไม้ไทย
นี่ก็คือ คืออะไรวะ การเติมกรดในกรด การเติมน้ำในกรด นักเรียนจะเห็นว่าเรื่องนี้ยังไม่เติมกรดกับเบสรวมกัน เติมกรดในกรด เติมเบสในเบส เติมน้ำใส่กรด เติมน้ำใส่เบส ยังไม่เจอ เจอกรด เจอกับเบส กรดเบสยังไม่เจอกัน จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่ง โอเคไหมครับ
อืม อืม